คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
คุณแม่ศรีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝันคิวแต่
งวดที่แล้ว 144
จ้ะ
ถ้า 044 นี่สามตัวเลยนะคุณแม่เนาะ
ใช่
เข้าสองงวดเลยเด้
ถ้าฝันว่าปลาตายไง มันน่าจะตีว่าศูนย์
ใช่
เนาะ
ศูนย์ แม่ฝันยังไงนะ งวดที่แล้วฝันยังไงก่อน
ก็ฝันว่าปลา ไปเอาปลามาจากบ้านหลังเก่า
ครับ
อยู่สาบ้านหลังเก่า แบกใส่กล่องมาบ้านหลังนี้ บ้านทางพุ้นมัน 2227
ครับ
หลังนั้น บ้านหลังนี้ แต่ว่ามาบ้านหลังนี้ 144 บ้านหลังนี้นะ บ้านเลขที่นะ
โอ้
เสียดายนะแม่เนาะ แต่ว่า 44 ก็ถือว่าเข้าอยู่ครับคุณแม่ สองงวดแล้วเหรอครับ ติดๆ กันเนี่ยคุณแม่
สองงวด งวดนั่นก็ 00 บ่
โอ้
สองงวดแล้ว แต่ว่างวดแรกทางช่องบ่ได้มา มีแต่อันทีมงานมาเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
งวดที่แล้วก็ 0 งวดก่อน 00 งวดเมื่อกี้ก็ 44
งวดเมื่อกี้ 44 ได้มาเฮ็ดงวดบ่หันล่ะ
ครับ รอบนี้จะมาเบิ้ลอีกไหมแม่ ในความรู้สึกนี่
ไม่หรอกมั้ง คงไม่เบิ้ลหรอก
มันเบิ้ลดูแล้วเนาะ
เลขติด 6 ทีนี้
วันนี้ติด 6 มาแม่
งวดที่แล้วฝันคิวอยู่
ครับ
คืองวดก่อนๆ พุ้นก็ฝันสองงวดซ้อน
งวดนั้นบ่ได้ฝันดอก คิดว่ามักซื่อๆ
บ่
ออก 00 นั่นน่ะ
00 น่ะ
จ้ะ
แต่ว่างวดบ่หันฝันคักๆ เลย ฝันว่าหอบ
ฝันว่าได้ปลา
ปลามาจากบ้านหลังเก่า มาเฮียนอีแม่นี่
หลังนี้
เออ ลูกก็ถามอยู่เนาะ คิดออกแล้ว ลูกถามอยู่ว่าอัน
ถามว่ายังว่าเลข
บ้านเลขที่เท่าใด
ก็ว่าชนกันอยู่เด้
เออ โอ้ 4144 แม่นอยู่ แม่เราฝันคิวอยู่
ถ้าชนกันนี่ออกเลยนะแม่เนาะ ถ้าชนกันทุกงวดนี่ โอ้ย ออกทุกงวดนี่แจ๋วเลยเนาะ
แม่นอยู่ มันออกงวด
แม่นอยู่แม่
มันจะออกชนกันจังใดแล้ว มัน
บ่เป็นหยัง บาดนี้คันงวดนี้ก็สิแจกเบอร์โทรคุณแม่ไปนำเนาะจ้า สำหรับแฟนคลับอยากคุยหรือว่า
อยากจะมาถามความฝัน
อยากถามอีหยังก็คุยกับแม่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ แม่ก็ขายกับข้าว ขายบ่เดี๋ยวนี้นะ
มีแต่พ่อเราไปขาย แม่ก็อยู่บ้านนี่ละ
ว่างรับสายช่วงใดล่ะคุณแม่
ได้ทุกช่วง แต่ว่าห้ามมาโทรกลางคืนเท่านั้นแหละ ยามนอน
โอ้ ยามนอนอย่าโทรเนาะ บางคนก็โทร 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็โทรก็มีเนาะ
คิดพ้อก็โทรมาก็บ่ไหว
เออ บ่ได้นอนเนาะ แม่ได้พักผ่อน
สมมุติว่า FC เขาฝันดีๆ ฝันเด็ดๆ อย่างเงี้ย ให้แม่เขาโทรมาให้แม่ตีความฝันให้แม่ตีได้ไหม
ก็บางทีอาจจะได้อยู่มั้ง
ใช่ไหม โอ้
ตีเลขแม่นแน่แม่
เพราะว่าแม่เป็นคนตีเลขแม่นนะครับ เอา FC ถ้าใครฝันแม่นก็ลองมาปรึกษาคุณแม่ดูเนาะ ว่าความฝันเป็นแบบนี้สามารถมาปรึกษาคุณแม่ได้ เพราะว่าคุณแม่ตีความฝันแม่นนะครับผม งวดนี้ฝันว่ายังไงครับแม่ครับ
ฝันเหมือนคนเอาของมาให้ คร่าวๆ นะ จ้ะ จำไม่ค่อยได้เพราะมันฝันกลางคืน ตื่นกลางคืนนะ รู้สึกว่าคนเอาของมาให้ แต่เป็นผู้ใหญ่ทีนี้ ไม่ใช่เด็กเหมือนงวดที่แล้วที่เด็กเอาดอกไม้มาให้นั้น
จ้ะ
ที่ตี 144 แค่นั้นน่ะ
เด็กผู้หญิงเลยเนาะ เอาดอกไม้มาให้แม่แม่นบ่ รอบที่แล้ว
เอาดอกไม้มาให้
รอบนี้เขาเอาหยังก็มาให้
ไม่รู้เอาอะไรมาให้ แต่เป็นของมีค่าที่สุดแหละ
โอ้
แต่แม่จำไม่ได้ว่าเขาเอาอะไรมาให้ แต่รู้ว่าเขาเอามาให้
จ้า
โอ้
มีแต่คนเอาของมาให้ ไม่รู้อะไรนักหนา
งวดนี้สิถืกอีกแล้วเนาะ
เนาะ
จ้า
โอ้ ฝันดีเลยเนาะ อย่างนี้นะ
ค่ะ ฝันดีอยู่ แม่สิตีเป็นตัวใดล่ะคะ
แม่ว่าสิตีว่า 46 64 นี่ล่ะ
4664
แม่ตีเป็น 4664 เนาะ
คืออยู่เด้
65 56 ผู้ชายเป็น 6 หญิงเป็น 5 เป็น 4 ได้หมด
ครับ
56 65
กลับเอาเนาะ 46 65 เอามาให้แม่อยู่บ้านคือเก่านี่
ก็มาอยู่บ้านในห้องซ้ำเที่ยวนี่
โอ้
เอาเข้าไปในห้องเลย
รอบก่อนก็ 144
ก็เลยว่าเอาสูคือเข้ามาทางในพี้ ผัวกูสิมาเห็นแล้วว่านะ บ่เป็นหยังดอกพ่อ บ่ว่าหยัง ซั่นว่า ผู้ชายนะ ยกไม้เฮา
ผู้ชายก็เป็น 5 เลยเนาะ
เป็น 5 ก็ได้ เป็น 6 ก็ได้ แม่หญิงเป็น 4 ก็ได้ เป็น 5 ก็ได้นะ
ครับแม่
เฮาก็ตีเอา
แม่มีสามตัวบ่คะ
สามตัว จักสิว่าตัวใดใส่แล้วบัดนี้สามตัว
ถ้าสามตัวแม่จะเอาตัวไหนใส่ในความรู้สึกของคุณแม่ครับ
ยกก็เป็น 7 เท่านั้นแหละ
7 746 อย่างนี้ล่ะคุณแม่
746 หรือ 647 ก็ว่าไป
อันนี้ยังต่องวด เดี๋ยวเฮาสิมาย้ำโค้งสุดท้ายพุ่นอีกเนาะแม่เนาะ
ครับ
เพื่อฝันได้แข็งๆ มันๆ 746
746 นะครับ ต่องวดไว้ก่อนเนาะคุณแม่เนาะ เป็นความฝันนะครับ
กลับหัวนำบ่แม่
กลับก็กลับตัว
749
จะตีเอานะ
46 นี่ 49 นำเนาะแม่เนาะ เน้นไปที่ 46 65 เป็น 95 แม่มักตัวใดอะค่ะ
มัก 46 นี่
มักเน้น 46 เลยเนาะ เดี๋ยวสิวงกลมบอก
ก็คือว่าเขาเอาของมาให้คุณแม่ แต่ของสิ่งนั้นน่ะมีค่ามาก
มีค่า
เขาให้เลยใช่ไหมครับคุณแม่
ให้เลย
โอ้
ยกให้ใส่มือเลย
เขาให้ใส่มือเลยนะครับ
หรือว่าใส่มือเรา หรือมันจะเป็น 5
อย่างแล้ว
นั่นแหละแม่
นั่นแหละ
ใส่มือ
545 บ่ ยังไง
บ่แน่เลย
เนาะ
54
54 นำบ่แม่ ใส่มือเลยเนาะ
ใส่มือให้แม่เลยแม่ แม่ก็
มือก็เป็น 5 ตัว ผู้ชายก็เป็น 5
ก็ 56 65 ก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ เหลือแต่ 54
54 ที่ว่า
54
54 ยังไม่มีครับ
ผู้ชายเอาของมาใส่มือ แต่ว่าของนั้นบ่เห็น
บ่เห็น แต่ว่ามันของมีค่า เฮา
ฮู้แต่ว่าเป็นของมีค่า
เออ คือว่าเฮาได้ของแล้วเฮาใจหุ่มๆ นะ เออ
ครับ ครับ
มันมีค่านะ ก็ถือว่า
โอ้
มีค่าก็สิบ่เป็น
แต่ว่าเงินเป็นทอง จำบ่ได้แม้ว่ามันเขาเอาหยังมาให้ แต่ว่าตื่นขึ้นมันเป็นลางๆ เอ้า มันแม่นผู้ใดเอาของมาให้กู
ครับ
คือดีใจ เป็นดีใจหุ่มๆ ในใจนะ ในฝันนะ
จ้า
ค่ะ ดีใจหุ่มๆ ขึ้นเลยเนาะ เดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายของคุณแม่อยู่ อันนี้คือฝันดีต่องวดเนาะค่ะ เป็นความฝันเท่านั้น ชอบจั่งตาม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บ่ได้ยากเลยนะ ความฝันก็ได้ เอามาขายที่นอนเดี๋ยวบัดนี้พี่น้อง
โอ้ย แต่บ่มีที่นอนกูก็นอนบ่อยากลุกเด้อ
เอาแม่ยกให้
เจ้ามาขายที่นอน
ยกให้ดูหน่อยครับ
ฝันต่องวดเนาะค่ะเนาะ
ฝันต่องวดแม่ศรี
งวดที่แล้วมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะเนาะค่ะ โทรหาคุณแม่ได้ 0656320816 นะคะ เป็นแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มื้อนี้ค่ะ ให้เอฟซีมันๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน 16 พฤศจิกายนนะคะ ความฝันแม่ศรีนะคะ เอฟซีค่ะ ชอบจั่งตามเด้อ แนวทางมีเข้ามีหลุด
หันมาทางนี้นิดนึงนะครับคุณแม่
ค่ะ คนสิถืกก็บ่ยากเนาะ แล้วแต่ดวงคือกันเนาะแม่เนาะ
แม่ศรีนะครับ
ดวงดีก็มันก็บ่แน่กัน
งวดนี้งวดที่ 3 เนาะคุณแม่เนาะ
งวดที่ 3
หลังถูกมาแล้วสองงวดนะครับ ไปทางนู้นเลยครับคุณแม่ครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นความฝันของคุณแม่นะครับผม ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ค่ะ แคปไว้จดไว้เด้อค่ะ เป็นแนวทางของคุณแม่ศรีเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นแนวทางความฝันของแม่ศรีเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอฟซีมักตัวใดมักนำจั่งค่อยตามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต่องวดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ศรีก็สิมีโค้งสุดท้ายให้อีกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอความฝันก่อนเนาะค่ะ ว่าแม่ศรีสิย้ำตัวใดเนาะค่ะ ให้พี่น้องเอฟซีพิจารณาเบิ่ง คันมักตรงกันจั่งค่อยตามเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ แม่ศรีก็เข้าสองงวดซ้อนแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ตามดูนะคะพี่น้อง สองงวดติดแล้วแม่ศรีฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โชคๆ มันๆ ค่ะ